อืมขาวไปเบิดพี่น้อง เดี๋ยวบ่เห็นดอกดอกเห็ดย่างเล่นไปเนาะพี่น้องจ้า ออกกำลังออกกำลังขา อืม <coughs> มาเกิดลง ลงปล่อยปล่อยอืมนะ ขาวไปหมดเลย ขอนไม้ หลายโพดขอนไม้แต่เบิ่งบ่ออกพี่น้องว่า <laughs> เห็ดบ่เห็ดมันขาวไปเบิดเนาะ อืม มื้อนี้อันคลิปนี้ก็บ่มีอีหยังหลายดอกพี่น้องข่อยมาย่างออก กำลังขา อืมคือเก่านั่นแหละ ตายบ่งนั้นบ่งนี้สุเบิ่งพี่น้องจ้าเนาะ หนาหนาว หิมะลง ของปีใหม่ปีสองพันยี่สิบยี่สิบห้าบ่ <laughs> บนยี่สิบสี่ยี่สิบห้าพูนะ ขอดไม่หลายโพดพี่น้องเข้าไปมันก็บ่รู้ดอกว่าเห็ดออกบ่ออกเนาะ อืมจากสิเห็นอีหลีมันเป็นดอกเปิ้งเซิงเบ้งเซ็งแล้วจังสิ รู้ว่ามีเห็ดออกบ่ออกเนาะ อืมทาย สุเบิ่งจ้ะพี่น้องโอ้ยหนาวคักดินี่แต่หันอยากออกมาย่างเล่นพี่น้องคือเก่านั่นแหละ หิมะตกบ่ตกก็ออกมาคือเก่ายายแม่ว่าง เป็นคนมักย่างพี่น้องอยู่ซื่อๆบ่เป็นจ้ะ ว้ายลงแห้งก็เก่าพี่น้องจ้ะ หิมะลงแห้งก็เก่า คือจังเห็ดเนาะพี่น้องย่างเข้ามาเข้ามาน่ะ บ่แม่นบ้านมันเห็ด คือเห็ดกิน คือเห็ดนางรมบ่แม่นพี่น้องย่างเข้ามาเบิ่ง โอ้ยลงแห้งก็เก่าอีแม่ข่อย <laughs> พี่น้องมาย่าง ย่างเบิ่งน้ำปลาน้ำบุยล่ะพี่น้อง เห็ดหูหนูหันคือสิพ่อยากอีดอกเพราะมันขาวเบิดเนาะ ให้มันเห็นก็เห็นอันเห็ดนางรมสินะเพิ่นดอกไงมันสิเบิ่งออกเนาะพี่น้องจ้า ว่าหิมะท่วมคักปานนี้พุ่นนะ ปลาเห็ดข่อยพี่น้องเขาเจ้าอันไถ ลงเขาเจ้าสิพังปลาเห็ดหยังบุนี่เนาะพุ่นนะ แตะกอนเขามาลุยน้ำมูนี่นะพี่น้อง ประเทศนี้เขาเจ้าไถไถไถลงจากเขาเจ้าสิ เฮ็ดหมู่บ้านนี่หยังบุยังบ่รู้พี่น้องจ้าพุ่นนะ เขามาย่างเหรียญพี่น้อง หายากอยู่หั่นเราเฮ็ดพี่น้องขาวจันพานป่านนี้ <laughs> เบิ่งดอกเห็ดบ่ออก ย่างเหรียญไปพี่น้องจ้าออกพุ่นก็กลับไปบ้านแล้วจ้ะ นี่พี่น้องนะเบิ่ง <laughs> แต่อยากคุยอยากหัว หิมะคุ้มเพิ่น นี่ นี่ บ่เก็บดอกเนาะพี่น้อง <laughs> น้อยๆนึงนี่ หิมะคุ้มเพิ่น เห็ดหูหนู เพิ่นว่านั่นแม่ย่าบ่